สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มการสนทนาเจาะลึกกันเลยนะคะ วันนี้จากแหล่งข้อมูลที่เป็นธรรมเทศนาค่ะ ซึ่งชี้ให้เห็นปัญหาหลายอย่างในชีวิตเราๆเนี่ยแหละค่ะ ทั้งความทุกข์ความขัดแย้งต่างๆ ที่มักจะเกิดจากความอยากที่ไม่พอดี หรือที่เรียกว่าตัณหา แล้วก็การไปมุ่งหวังกับอนาคตมากไปหน่อย
ครับผม ซึ่งในธรรมเทศนาเนี่ยท่านก็ให้ทางออกไว้น่าสนใจนะครับ คือการกลับมาสู่สิ่งที่เรียกว่าความพอดี ผ่านหลักธรรมแล้วก็ ความเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยหรือกรรมนั่นเอง
อืม ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือเรื่องการเน้นสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันนี้แหละครับ มากกว่าจะไปกังวลแต่ผลที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็จะดูกันว่าการขาดคุณธรรมในใจคน มันส่งผลกระทบต่อสังคมยังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย เรื่องตัณหาหรือความอยากที่ไม่รู้จักพอเนี่ยแหละค่ะ ที่ธรรมเทศนาบอกว่าเป็นรากของปัญหาเลย ซึ่งมันตรงข้ามกับความพอดีที่เป็นแก่นธรรมะที่ช่วยให้ชีวิตเราสมดุลขึ้น
ใช่ครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือหลักเหตุปัจจโยครับ คือท่านอธิบายว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหมือนเราปลูกต้นไม้ ก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์ ต้องมีดิน มีน้ำ มีแสงแดด มันถึงจะโตได้
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
ธรรมเทศนานี้ก็เลยเน้นให้เรามุ่งสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันไงครับ เช่นทำความดี ปฏิบัติธรรม แทนที่จะไปเร่งไปกังวลแต่เรื่องผลที่จะเกิดในอนาคต มันมีคำหนึ่งที่ ผมว่าคมคายมาก คือ อริยะกลัวเหตุ ปุถุชนกลัวผล
อ๋อ
มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากการรอผลที่เราควบคุมไม่ได้ มาเป็นการจัดการการกระทำในปัจจุบัน ซึ่งอันนี้เราควบคุมได้
จริงค่ะ พอเราไปโฟกัสผิดจุดเนาะไปกังวลแต่ผลมันก็ทุกข์
ใช่ครับ มันให้อิสระกับเรามากกว่าเยอะเลย
ห่างเหินจากธรรมะ ขาดความเข้าใจเรื่องเหตุผลพวกนี้ ผลกระทบที่เห็นชัดๆ ก็คือปัญหาสังคมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นะคะ อย่างที่ในธรรมเทศนาก็ยกตัวอย่างไว้เยอะเลยตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ไปจนถึงการฆ่ากัน การทำร้ายกัน ซึ่งท่านบอกว่ารากมันก็มาจากกิเลสพื้นฐานนี้แหละ โลภะโทสะโมหะ หรือราคะ
ครับผม สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนชัดเจนเลยว่า พอใจคนเรามันขาดศีล คือความประพฤติที่ดีงาม แล้วก็ขาดคุณธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฮิริโอตปะ
ฮิริโอตปะ
ครับ คือความละอายแล้วก็ความเกรงกลัวต่อการทำความชั่ว พอไม่มีสองตัวนี้เป็นเกราะป้องกันข้างในเนี่ย มันก็ง่ายมากเลยครับที่จะเบียดเบียนทั้งตัวเอง เบียดเบียนคนอื่น ขาดความซื่อสัตย์ไปหมด
น่ากลัวนะคะ เหมือนไม่มีอะไรมายั้งใจไว้เลย แล้วทางแก้ล่ะคะ ในทางปฏิบัติธรรมท่านแนะนำยังไงบ้างคะ เห็นมีพูดถึงการเจริญสติอย่างการดูลมหายใจ
ใช่ครับ ท่านพูดถึงการเจริญสติ แต่มีจุดที่ท่านย้ำมากเป็นพิเศษคือ ให้ทำด้วยฉันทะ
ฉันทะ
ครับ คือความพอใจ ความรักในการฝึกฝน ไม่ใช่ทำด้วยตัณหาที่แบบโอ้โห อยากจะรีบได้ผล อยากบรรลุเร็วๆอะไรแบบนั้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือทำเพราะชอบ ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้
ถูกต้องครับ แล้วประเด็นเรื่องศีลนี่ก็สำคัญมากนะครับ ธรรมเทศนาชี้ว่า ศีลนี่แหละ คือรากฐานของความกล้าหาญความอาถรรพ์สง่างาม คนมีศีลเนี่ยจะไม่หวั่นไหว ไม่กลัว แม้แต่ความตาย เพราะเขามีความเคารพในตัวเอง
อืม ฟังดูเหมือนว่าความมั่นคงจากข้างใน มันทำให้เราไม่แกว่งไปตามเรื่องภายนอกง่าย ๆนะคะ ซึ่งต่างจากคนที่โกหกที่ธรรมเทศนาบอกว่าจะเต็มไปด้วยความกลัว
ใช่เลยครับ
พอไม่เคารพตัวเองแล้วก็ทำชั่วอย่างอื่นได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ เพราะเหมือนเกราะมันแตกไปแล้วพอโกหกเรื่องหนึ่งได้ เรื่องอื่นมันก็ตามมาง่าย แล้วเรื่องนี้มันก็นำไปสู่ประเด็นเรื่องความเชื่อด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ในธรรมเทศนาท่านก็มีการพูดถึงพวกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่าง
อ๋อค่ะ เรื่องนี้คนไทยสนใจเยอะเลย
ไม่ได้อยู่ที่วัตถุภายนอกเลยครับ แต่อยู่ที่ใจที่มีศีลมีธรรม อยู่ที่การปฏิบัติดีของเรานี่แหละ เราก็อยู่ที่การบูชาสิ่งที่ควรบูชาจริง ๆ คือพระรัตนตรัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืม ชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปถึงวันวิสาขบูชาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มีการอธิบายความสำคัญ 3 ประการของวันวิสาขบูชา คือเป็นวันประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า และมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือคำประกาศในวันประสูติที่ว่าเราเป็นผู้เลิศแห่งโลกเนี่ย ท่านอธิบายว่านี่คือการประกาศอิสรภาพของมนุษย์เลยนะ จากความเชื่อเดิมๆที่ต้องไปพึ่งพาอำนาจเทพเจ้า
โห ความหมายลึกซึ้งมากค่ะ
ครับ แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วมนุษย์เรานี่แหละ ที่กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ด้วยการกระทำหรือกรรมของเราเอง
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญจากธรรมเทศนาที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการกลับมาทำความเข้าใจเหตุแห่งทุกข์นะคะ ซึ่งมาจากตัณหา จากการขาดศีลธรรม แล้วก็มองเห็นเส้นทางสู่ความสงบ ผ่านความพอดี การสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบัน การฝึกสติด้วยฉันทะ และการมีศีลเป็นพื้นฐานสำคัญ
ใช่เลยครับ แล้วก็ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้จากธรรมเทศนานี้นะครับ ท่านเตือนว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นได้หลาย ๆ มากเลยนะ จะเป็นพระอริยะก็ได้ เป็นพรหมก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะตกต่ำลงไปเป็นสัตว์นรก เป็นเดรัจฉานก็ได้ ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับการกระทำหรือกรรมที่เราเลือกสร้างในปัจจุบันขณะนี้เองครับ
ค่ะ
ก็น่าคิดนะครับว่า เหตุที่เราแต่ละคนกำลังสร้างอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังนำพาชีวิตเราไปในทิศทางไหนกันแน่